สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะพามาอัปเดตสะระแหน่นะคะ นานแล้วแหละที่แม่ปานลงคลิปน่ะที่แม่ปานฟื้นฟูเขานะคะเดี๋ยวนี้เขา แตกยอดเป็นพุ่มเลยนะคะเห็นไหมคะใบใหญ่ใบเขียวด้วยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่ก็เหมือนกันค่ะ กำลังเล็กๆอยู่นะคะเขากำลังแตก แตกยอดเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ใบเขียวใบงามด้วยนะคะ นี่ค่ะฟื้นฟูใหม่ๆเลยนะคะ ทำได้สองสามอาทิตย์แล้วแหละ แม่ปานฟื้นฟูเขาเขาก็แตกยอดออกมาใหม่นะคะ ใบเขียวใบใหญ่ด้วยนะคะคุณผู้ชมยังไม่มีแมลงมารบกวนเลย และและวันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงนะคะบำรุงใส่ปุ๋ยเขานะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม จะเป็นเขานะคะแม่ปานก็มาตัดตัดกิ่งแห้งเขาออกนะคะ แล้วก็มาฟื้นฟูเขาใหม่รดน้ำใส่ปุ๋ยเขาใหม่นะคะเขาก็จะได้งามแบบนี้แหละ เห็นไหมคะคุณผู้ชมใบใหญ่ใบเขียวด้วยนะคะ กำลังเป็นพุ่มค่ะ นี่เหมือนกันค่ะ กำลัง แตกยอดใหม่เต็มเลยนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อบ่อยนะคะสะระแหน่ เรามาทำแบบนี้ได้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็ได้เก็บกิน เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่ใบเขียวงามมากเลย เดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยกันเลยนะคะ ปุ๋ยแม่ปางก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ หรือปุ๋ยมูลวัวค่ะเห็นไหมคะแม่ปางก็จะใส่เลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็พรวนดินก่อนนะคะ พรวนดินให้เขาก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆพรวนนะคะ กระถางนี้ด้วยค่ะ แล้วก็พรวนดินเลย ค่อยๆพรวนนะคะอย่าให้เขาโดน ยอดอ่อนๆเขานะคะเขากำลังแตกยอด เขากำลังงามนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม แตกยอดใบเขียว ยังไม่มีแมลงนะคะ และแม่ปางก็จะมาใส่เลยในปุ๋ยในปุ๋ยขี้วัวนี้ก็มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสธาตุเหล็กสังกะสีทองแดงนะคะเยอะแยะเลยสรรพคุณของเขาทำให้ใบใหญ่ใบเขียวด้วยนะคะ ลำต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใส่บางๆนะคะเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ให้เขากินไปเรื่อยๆนะคะ รากเขา ดูดซึมซับอาหาร ค่อยๆดูดซึมซับอาหารไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องให้เขาเยอะ เดี๋ยวเขาจะเหลืองนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาใส่ตัวนี้ด้วยนะคะ บางๆนะคะ เห็นไหมคะ ผักชีฝรั่งของแม่ปานใบเหลืองมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะมาใส่ แม่ปานยังไม่ทันใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาโดนแดดมากหรือเปล่านะคะ เขาใบเหลืองค่ะ เขาโดนแสงแดดมาก เขาไม่ เขาไม่ค่อยชอบแสงแดดนะคะ ผักชีฝรั่ง เดี๋ยวแม่ปานก็จะมาพรวนดินใส่ปุ๋ยเข้าใหม่นะคะ แม่ปานก็จะใส่เลย โรยบางๆนะคะ เราไม่ต้องใส่มาก เห็นต้นพริกไหมคะ นี่แม่ปานก็ฟื้นฟูเข้าใหม่นะคะ ต้นพริกปีที่แล้วนะคะ เนี่ยก็ได้เก็บกินผลเขาแล้วนะคะ แม่ปางก็มาฟื้นฟูตัดกิ่งเขาออกใหม่ เดี๋ยวแม่ปางก็จะมาใส่ปุ๋ยเขา เขากำลังเขียว แตกยอดใหม่เห็นไหมคะคุณผู้ชม พรวนดินก่อนนะคะ ต้นนี้ด้วยนะคะ ดินเขาร่วนซุยมากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็อย่าทิ้งนะคะพริกต้นเก่า เรามาฟื้นฟูตัดกิ่งตัด กิ่งแห้งๆ ที่ เขาแห้งเขาไม่เป็นผลแล้วตัดมาฟื้นฟูใหม่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แม่ปางก็ตัดแล้วนะคะ เขาก็แตกยอดออกมาใหม่เห็นไหมคะ เขากำลังจะออกดอก นี่คุณผู้ชมเห็นไหม เขากำลังจะออกดอกนะคะเนี่ย แตกยอด แตกข้างออกมา เดี๋ยวแม่ปางก็จะใส่เลย โรยต้นนี้ด้วยนะคะ ใส่ไปเลย ค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะไปเอาน้ำมารดเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วเราต้องรดน้ำนะคะ รดเลยนะคะ รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ พริกต้นเก่าต้นเดิมก็อย่าทิ้งนะคะ เรามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้เขาใหม่ เดี๋ยวเขาก็แตกยอดออกดอกมาใหม่นะคะ ติดผลให้เราได้เก็บกินนะคะ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาก็ชูตั้งเองนะคะ ต้นเขา เขาโดนน้ำเขาก็ล้มค่ะ ค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้แม่ผักบุ้งทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ